แฟนของ
ใช่ใช่
เออเพิ่นอยู่ระยอง
จ้า
อันนี้ <laughs> รู้ดี
อยู่ในนั้นน่ะขาวขาว
น้องมน
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งในอันนั้นทำเวลาทำงานน่ะจะลงโน้ต
ขาวอ้วน ขาวอ้วนใช่ไหมในกล้องนะแต่ตัวใหญ่
จะเบิ่งในอัน
ค่ะ
อันนี้เขาตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ใช่เหรอใช่เหรอใช่ใช่อยู่ไหน
ไม่อุดหนุนเหรอคะไม่อุดหนุน
ขายป่ายังจ้า
ปลาหนึ่งเอาไปหนึ่งแสบได้นี่อ้าวนี่เดนี่แฟนเพื่อนนี่แม่นี่นี่สวัสดีค่ะ
โอ้ จ้า
แฟนคลับคนนี้แฟนคลับ
แม่นี่เบิ่งตลอด
จ้า
เออ
การที่พูดได้มารับ
เข้าไปคอมเมนต์
อืม
รับต่อเขา
มารับจากยายคนน่ะ
อ๋อ
ใช่เขาไม่ได้ลง
เขาด้วยไปรับ
จ้า
เขาไม่มีที่ลงก็รับมา
อืม
ให้อุดหนุนอุดหนุนแม่เนี่ย
อากิโลเท่าใดนะ
อันอัน
เอาไปนึ่งไปทอด
เอ่อเลือกมันๆให้หนูแน่เอาทอง
ได้ได้ลูกได้
นั่น
จ้า
เขาเป็นแม่ละเขาเกษียณแล้ว
จ้า จ้
ตอน
เธ
า
ทำงานนะเขาเขาว่างจากงาน
อสิเอาปลาแบบนี้หรือเธอสิเอาปลาเผา
บ่อันนี้ของหนู หนูจะไปไปเอาไว้กิน ใส่ตู้เย็นไว้กิน
เขา เขาว่างจากงานเขาก็
จ้า จ้า
เขาก็เข้าไปเบิ่ง
เดี๋ยวแม่
จ้า
คุณชัยนี่เห็นบ่อยที่สุดเลย
จะไปสร้างปลาเผาให้เด้อ
จ้า
คุณชัยเนี่ยเห็นบ่อย
ก็เอาปลาเผาถุงนึงเนาะ
ก็แฟนเพื่อน
เอาเอาตะทอง มันมันจ้า
นี่เนาะนี่เนาะ มันมันเนาะ
จ้า
นี่ก็เห็นคือกันเพิ่นเป็นนางรำกันเมื่อทุกคน
แม่นี่มิจะมาซื้อนี่ไปเขาหนึ่งไปว่าพวกนี้เขานั่งล่ำเขาเก่ง
จ้า โอ้
แมนเก่งเก่ง
จ้า อ่ะพอแล้วจ้าพอแล้ว
อันนี้อันอันนี้ล้อมวิไลวันอ่ะ
จ้า
อืมเนี่ย
บอกห้องซื้อถือคือคือบ่นี้บอกมิจะซื้อวิลาวัน วิรา
แปดสิบบาทจ้ะ
พี่
พิราวันมีหมูหมูซื้อวิลาวัน
แปดสิบบาทอ่าใช่
หมูมันซื้อหลาย เดี๋ยวแม่จะไปสร้างปลาให้ดอก
แปดสิบบาทจ้ะป้าแม่ไปสั่งปลากับแม่
กิโลละแซ่บไม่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 ถึงกิโล
บ่แม่นของยายคนนั้นบอก
แกส่งทุกข่อยแล้ว
เจ้าคือไปดักเอาเบิด
เอาบอแม่
คอยซื้อกับเรา
ค่อยจะฟังเราก็อยู่ใกล้เงินคอย
ดิเออก็ลูกก็ลูก
อ๋อ
ค่ะช่วงนี้ก็ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เพราะว่าติดเพลงลิขสิทธิ์นะคะ เอฟ ซี ที่ตลาดก็เปิดเพลงกันเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้เปิดเสียงนะคะ ก็ ซื้อ อ่อมหอยขมนะคะ แล้วก็ปิ้งปลาขาว แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนึ่ง ก็เป็นเมนูโปรดของน้องมนต์ก็คือปิ้งปลาขาว แล้วก็อ่อมหอยขมนะคะ ก็จะมีอีกบางช่วงบางตอนที่เสียงอาจจะหายไป จ้าปลาดุกบ้านธรรมชาติ
เว้าผิดเนาะปลาดุกแท้ๆ
จ้า ก็ เดินตลาดเสร็จแล้วนะคะของกินเยอะแยะมากมายเลย ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่สังวาลท่านมากๆนะคะที่ เมตตานะคะซื้อกับข้าวให้เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีโอ้ถุงทอง มีตัวเล็ก โอ้ยตัวเล็กน่ารักจังเลยลูก นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ถุงทองเหมือนถุงทองเลยนั่นน่ะนั่นน่ะ น่ารักจังเลยโอ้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 ย คิดถึงถุงทองแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ เอฟ ซี ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่สังวาลย์มากๆค่ะ ที่เมตตาค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ